ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้มาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่
อ้าวเอาหมาหมาเข้ากล้องด้วยเหรอหมาหมาเข้าไปยังเอาหมาเข้าไปแล้ว
อ่าบ้านของลุงพลนะครับ ครับ FC จาก
นี่โอ้โหสิบคนจากพะเยานะ FC นะ
พะเยานะครับวันนี้มาจากทางเหนือเลยนะครับ
ว้าว สู้ๆไหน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 บอกลุงพลสู้ๆดิ
มากันเยอะเลยครับ
นี่ลุงพลสู้ๆลุงพลสู้ๆนะครับ
มามารถอะไรกันครับเนี่ย
มามามาถ่ายให้ถ่ายให้
โอ้รถตู้มากันกี่คนครับ
มามามา
โอ้ครับ
ครับ
ก็
หล่น
มายังไม่เจอลุงพลคิดว่าจะอยู่อีกอีกอีกวันไหม
ยัง เปิดเลยจ้ะ
หรือว่ายังไงครับ
กล้องหลังกล้องหลังกล้องหลังเออ
ก็วันนี้ลุงพลกำลังเดินทางมาจาก
แป๊บนึงนะครับ ถ่ายรูป
สว่างมาที่นี่ก็ประมาณ
อ้าว
สักทุ่มกว่าๆนะประมาณน่าจะถึง
เดี๋ยวเจอลุงพลนะทุ่มกว่าสองทุ่มนะเขาบอกนะ
ครับ ไม่เกินนี้นะครับ
นี่นี่นี่จะรอเจอลุงพลด้วยใช่ไหม
ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ถ้าไม่ผิดพลาดความเรื่องข้อมูล
อ๋อไหนๆก็มาแล้วก็รอดีกว่านะ
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ไหนๆก็มาก็จะรอนะฮะ
ก็
ถ่ายรูป
FC FC มีฝากอะไรไปถึงลุงพลไหมครับ
อ่าป้าจำลองเข้าไป หมาหมาเข้ากล้องได้ไหมหมาเอามา
ครับ
ไม่ทราบหมาใครนะเอาหมามาแล้วหมามาแล้ว
ครับ ครับ
นี่นี่หมาเข้ากล้องแล้วอ้าวหมาเข้ากล้องด้วย
โอเคเนาะคุยดังๆได้เลยนะครับ
หมาเข้ากล้องด้วย
พะเยาเนาะมาจากมาจาก
ชมคลิป
มาจากพะเยาเนาะ
นี่ครับ นี่สู้ๆนะ
โอ้ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวหามุมนั่งนั่งรอเด้อ
ก็ บ้านลุงพลยินดีต้อนรับนะครับ ได้กินน้ำกินท่ากันบ้างหรือยังเนาะ
นี่นี่นี่มี
ครับเข้าไปด้านในเลยนะครับ ก็ครับเรา ก็อยู่กันเป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับ คือผมมาทำที่นี่ก็อยู่ เป็นสองสามสองอาทิตย์แล้ว ครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็อยากกินน้ำกินท่าก็ เชิญด้านในเลยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านในนะครับ ห้องน้ำ เดินเข้าไปอีกนะครับ
เพราะในทีวีสวยอยู่
ครับคุณยายจำลองก็มอบมอบอ่า
เออ
อ่าเส้นนี้เป็นที่ระลึกกับ FC เนาะ
บ้านที่เจ็ดสิบเก้าดิเด้
ครับนี่ครับออกแล้วครับออกแล้วครับ
เออมันออกแล้วมันออกวันผมดูอยู่แล้ว
หวยออกไปแล้วเนี่ย ไม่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 มาถ่ายตรงนี้แหละครับเนี่ยจุดแลนด์มาร์กนี่ครับไม่มาถ่ายตรงนี้ นี่ครับ ตรงป้ายนะครับ
บ้านลุงพลป้าแตน
ครับ มาถ่ายมาถ่ายตรงป้ายนี่ครับ
กกตูม
อย่าลืมติดตามช่องของผมนะครับธนวัฒน์ Channel นะครับ
ช่องช่องไหนเลย
ครับ YouTube นะครับ เอาไปใน YouTube เลย นะครับบรรยากาศกำลังสวย
บ้านที่เจ็ดสิบเก้าตั้งตั้งเขาออกมา
เข้าเลยครับ เข้าไปเลย
จะถ่ายไหมน่ะถ่ายรูปไว้
เข้าไปเลยครับ
เอารูปมาถ่ายเลยยูทูบ
อ่าครับ
ถ่ายเลย
นะครับ ช่อง YouTube ครับ
ดีเลยต้องพามาใส่
นะครับ ครับโบกมือทางบ้านหน่อยครับมีอะไรฝากถึงทางบ้านไหม ครับ มีอะไรฝากถึงทางบ้านไหม ถึงบ้านลุงพลแล้วนะครับ
บ้าน
จ้า
ครับเดี๋ยวสักพักลุงพลก็มาครับเพราะว่า กำลังเดินทางอยู่ ด้วยระยะทางที่ไกลนะครับที่ที่ในตัวจังหวัดก็ไกลพอสมควรเนาะ ลุงพลอยู่ที่สว่างครับเพิ่งเพิ่งเสร็จจากธุระจากที่สว่าง ครับ ครับอำเภอสว่างนะครับจังหวัดสกลนะครับ อยู่ห่างจากที่นี่ไปก็ประมาณสองร้อยกิโลนะครับ ก็บรรยากาศนะครับเห็นให้เห็นบรรยากาศช่วงตะวันตกดินนะครับที่บ้านของลุงพลนะครับ วิวทิวทัศน์ก็ เป็นช่วงอ่า ตะวันตกดินนะครับตะวันตกดินที่บ้านของลุงพลนะครับวิวทิวทัศน์เห็นไหมครับสวยงามเลยนะครับ ไม่ให้นักข่าวหลง หลงมนต์เสน่ห์ของบ้านกกอกได้ยังไงล่ะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ความสวยงามของบ้านลุงพล ข้างหลังบ้านลุงพล ระวังระวังรถนะ ครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ ขับไปด้วยกันครับ คุณยายคุณยายมาถึง บ้านพลแล้วดีใจไหมครับคุณยาย พูดดังๆเลยนะครับพูดดังๆเลย ครับ ครับ ครับอย่าลืมเข้าไปดูในช่องของผมนะครับเอาโทรศัพท์มาไหม เดี๋ยวกดเข้าให้ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วกดเข้าให้เลยนะครับ อ่า ก็ เอฟ ซี ก็พยายามที่จะอยู่ให้นานเนาะ ครับ
มุกดาหารบ้านเลขที่เจ็ดเก้าออกออกนี่งวดนี้ออกไปแล้วนี่
คุณยายก็ อ่า
งวดนี้ใช่ไหม อุ้ยออกบ้านเลขที่ลุงพลจริงด้วยนี่นี่นี่เจ็ดเก้านะข้างล่าง เออนี่ออกไปแล้วนะ ข้างบนใช่ไหม เก้า อ๋อกลับกลับใช่ไหมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
นี่นักข่าวก็ได้ตื้อขาวอะไรนะ โอ้ยอ้วนเลยเราอันบอก ไอ้อันอ่ะ
เออต้องเตือนให้ได้เนาะเดี๋ยวค่อยไปหาที่พักพักที่ไหนก็ช่างไหม
บรรยากาศนะครับช่วงเย็นหลัง ช่วงนี้ช่วง หกโมงกว่าแล้วนะครับ หกโมงครึ่งแล้ว บรรดาแม่ค้าก็จะเริ่ม เก็บข้าวเก็บของกันแล้วนะครับ กลับกันเริ่มกลับกันหมดแล้ว ฝั่งด้านนู้นก็ยังเป็นฝั่งของกาแฟนะครับ กาแฟ กาแฟ บรรยากาศ บรรยากาศช่วงเย็นครับ บรรยากาศช่วงเย็น ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เข้ามาในช่องของผมแล้วนะครับ อย่าลืม กดเป็นกำลังใจครับผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจจัดให้นะครับ วันนี้ไม่มีโอกาสได้ไปที่สว่างนะครับ บ้านลุงพลก็ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังรออยู่ลุงพลอยู่นะครับ ตอนนี้ รอลุงพลไปพร้อมๆกับ FC นี่แหละครับ FC ก็รอลุงพล FC นี้มาไกลจากพะเยา พะเยานี่อยู่ไกลจากเชียงใหม่ไหมครับ ออกจากนั่นมาประมาณกี่กิโล ออกออกมาจากพะเยากี่โมงกี่ยามกันครับ
มาหกโมง
หกโมงเย็นหกโมงเย็น
หกโมงเย็นมาถึงหกโมงเช้า
มันมัน
เช้า
มันคนละสาย
ที่ไหนก็ถึงไหนก็หกโมงเช้านี่
ไอ้ หกโมงเช้ามาถึงคำชะโนด
คำชะโนด
ครับ
คำชะโนดเที่ยวคำชะโนดแล้วก็ไป
แล้วคืนนี้นอนพักที่ไหนล่ะครับ
ยังเลยยังเลย
ไปพักที่เต่างอยนะครับ ที่เต่างอยจะมี ที่พักเยอะ ครับ เป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมก็มีรีสอร์ทก็มี
รีสอร์ทเอา
ครับ รีสอร์ทโรงแรมก็ราคาเท่ากันแหละครับสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยประมาณนี้ไม่เกินนี้ เพราะว่าที่นี่มัน เขาคิดไม่แพงหรอก
อาหารก็อร่อยนะ
ครับครับ
เพราะว่าขนมจีนอาหารอร่อยทุกอย่าง
ครับ นี่ผมกับแฟนผมก็เป็นคน ลำพูนนี่ครับ แฟนผมก็คนลำพูน
แฟนเป็นคนลำพูน
ครับ
น้องเป็นคนที่ไหน
ผมคนสกลนครครับเขาไปเจอกันที่กรุงเทพ
ลุงพลจะมาถึงกี่โมง
ลุงพลมาถึงประมาณทุ่มหนึ่งครับ ครับนี่ผมก็อยู่รอลุงพลอยู่เนี่ยเพราะว่า FC บอกว่าไม่ให้กลับ <laughs> ให้แอดมินเฝ้าเฝ้าเฝ้าเลย ลุงพลเลย เดี๋ยวดึกก็ต้อง
มามาถึงแล้วก็ลองล้อเนาะ
ครับรอรอ
ตั้งใจมาแล้วเจ้ากิโลแล้วเจ้า
ครับครับต้องรอ มีคนมี ทางมาทางเหนือเหมือนกันมาจากแพร่ มาจากน่านนะน่านหรือแพร่เนี่ยแหละน่านน่านน่านนะครับเขาเอาเสื้อกระซิบรักมา มาฝากให้ลุงพลด้วย เนี่ยผมเพิ่งเพิ่งลงไปตะกี้นี้ โทรศัพท์มาเดี๋ยวผมไปพิมพ์เขาให้ดู มีเน็ตอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
นี่เจ้า
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ อ่ะฝากฝากถือนะครับฝากถือ ส่องไปทางนู้นก็ได้ส่องไปทางนู้น
เดี๋ยวเอาเอากำมา
ส่องไปคุณยายนะครับ
ส่องไปเรื่อยๆเลย
ส่องให้ให้เห็นภาพ
อ่า
ลงมาต่ำอีกนิดนึง
เออใช่ไหม
ครับ
คุณยายเอากระเป๋าเอาเอาเอาขาออกเอาขาป๊อกๆกันก่อน
ขาลง ขาลง
ใกล้ๆกันงาม ป้าแผงมาแพ้ใกล้ๆกันป้าอ้อยไปใกล้ๆป้าอ้อยใกล้ๆมันงาม
ยาย
ตัวอามโลบไปเข้าไปใกล้
ใส่ มันคือกระจักกระ
เอออะไร
อ๋อนี่ไงยูทูบ
เออ
พิมพ์ให้
อืม ถ้าป่านั่งให้นั่งบางงามสูงบางงามนะ องศา
ตาได้เข้าด้วยกัน
องศาเข้ากำ
นี่
นะกำลังไลฟ์สดอยู่นะ
อืม
กำลังไลฟ์สด
เอาเอาปลาเข้าก่อน
เอาไปตัวก่อน
เอาเข้าด้วยก่อนมาเข้าเอาเข้า
อันนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นแฟนนี่เหมือนกันนะเป็นครับเหมือนกันนะ
อ่ะ อ่ะคุณยายถือไว้ให้ผมหน่อย
เจ้า
คือจับตรงนี้
จ้าจ้าจับ
ทำยังไงอยู่ต่างประเทศ
จับนั่นแหละจับสองไม้
คุณโจ
อ่า
อุปกรณ์เลือดอ๋อขอบคุณครับ ก็ก็มีใช้นะครับอ๋อนี่ไลฟ์สดนี่ยูทูบเบอร์ช่องใหม่แล้วครับนี่ยูทูบเบอร์ช่องใหม่นะมาจากลำพูนนะ
มาจากพะเยาเจ้า มาจากพะเยาเจ้า
พะเยาพะเยาพะเยา
มาจากพะเยาเจ้า
นี่เป็นไง
มาจากพะเยา
นี่พะเยาพะเยาอ่ะให้เห็นกันเลย
พะเยาเจ้าพะเยาเจ้า
ไลฟ์กันยาวๆนะครับตอนนี้ สามสิบห้านาทีแล้วครับขอบคุณ สี่พัน ห้าพัน คนที่เข้ามาชมนะครับนี่ครับโอ้เยอะมาก บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะเวลานี้นะครับ
เนื้อบานซุปเปอร์โอ้ไม่ได้หันหน้าด้วย ด้วยด้วยมือด้วย เออเออ
หาไม่เจอเลย อยู่ตรงไหน
ปางไล่สดมานี่มาหน้ากระเจ้าติม
โอ้มีแต่ยูทูบเด็กนี่นี่
ยังไม่บาด
ผู้ใหญ่ทำไมไม่มีล่ะครับ
ฮะ
ช่องยูทูบผู้ใหญ่ทำไมไม่มี
เออมันทำไมอ่ะ
มันไม่มีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาไม่ได้โหลดไว้ให้
สวัสดีค่ะยาย
เขามีแต่ช่องเด็กน้อย
น่ะมีแต่เด็กน้อยเด็กน้อยโหลด
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไปดูด้วยกันก็ได้
โหลดไปได้แหละ โหลดไปได้เลย
โหลดได้อยู่
เอาลองโหลดเหรอ
เดี๋ยวผมโหลดให้
ลองโหลดละเอาลองโหลดละ
เอาสวิตช์สวิตช์ไฟตรงนี้ไม่ สวิตช์ไฟตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ
อาซาดอาซาดมานั่งด้วยกันเพื่อนไหนนั่งไหนนั่งนะ
เปิดไฟเลย ก็เหลือก็เหลือเหลือ เอาอย่าลองเอาน้ำให้น้องเราบอกอย่าลอง เอาน้ำแล้วบอก
เอาเดี๋ยวผมโหลดให้คุณยายเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่ะเดินทางปลอดภัยเด้ อ
เจ้าเอาไปเลยไปเลย
ค่ะ
โหลดเลย
ค่ะ
เลยไปเลยเจ้า
ให้คุณยาย
อย่าลองไปส่งน้องนะกว่า
นี่ โอ้ยคนดูเยอะหนึ่งพันคนเนี่ย คนดูหนึ่งพันคนเนี่ยโอ้ยคนดูเยอะอะไลฟ์สดนะฮะ
โอ้ดูเยอะเลย
ช่องนี้นะฮะ ไม่รู้ชื่อช่องอะไร <laughs> ที่นี่จะมีจุดคัดกรองนะฮะโควิดนะสำหรับคนที่มา ที่นี่นะฮะเพื่อป้องกันโควิดนะฮะ ก็แนะนำให้พกหน้ากากมาด้วยเนาะเพื่อ
เดี๋ยว ใส่สักหน่อย
เดี๋ยวหน้ากากกับมี
ใส่ผ้าอนามัยด้วยป้องกันโควิดสิบเก้า
ยายคุณยาย
แป๊บนึงใครเป็นแล้วก็อย่ามาเด้อ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
<laughs> ไปเปลี่ยนอย่ามากัน
โอ้โห
ไม่มีโควิด
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
กับเม กับเมจะเข้าเรา
คุณยายเหนื่อยแล้ว อันนี้บรรยากาศแบบธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศแบบธรรมชาติเลย
พอดีกันนะคะเนาะ ค่ะยายเอานะ ขอบคุณค่ะ ว่าสิมาเนาะค่ะสะก่อนเพื่อแล้วสิมาฮอด ว่าสิมาฮอดนี่แหละทุ่มทุ่มทุ่มนี่แหละ
ไกล เป็นพันพันโลหน่อย
ค่ะ
ลุงพลต้องติดสปอตไลท์
จองห้องหรือยังค่ะ จองห้องแล้วบอก
ป้าถอน
ค่ะ
FC บอกว่าลุงพลต้องติดสปอตไลท์แล้วนะ
ใช่ใช่มือตามัวดีเนาะ
<laughs> ลุงพลต้องติดสปอตไลท์แล้ว FC ขอร้องครับ ติดสปอตไลท์หน้าบ้านค่ะ <laughs> ด่วน โอ้โหเขายังชมเลยครับ FC ขนาดแท้เขาบอกว่า ขนาดมืดอย่างนี้ยังรอเลย FC โอ้โหโบกมือให้ทางบ้านนะครับโบกมือให้ทางบ้านนะครับ <laughs> มองไม่เห็นมือเลย <laughs> แทบจะมองไม่เห็นมือเลย ไปหน้าบ้านไหมครับ ไปหน้าบ้านไหมครับ จะมืดหน่อยจะสว่างหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวหน้าบ้านเนี่ย
เออจังบ้านหันตัวค่ะ
ครับครับครับ โอเคเนี่ยหน้าบ้าน
ต่อต่อตัวเลยได้
ไปไปหน้าไปหน้าบ้านเลยครับ
แห้ง
ไปหน้าบ้าน
เอามาโทรศัพท์นะ
มาเลยบอก
จากเลี้ยวยาย น่าจะนี่ไงมัน
อืม
นี่ไงก็นี่ไง
อะไรอ่ะ
หกโมงครึ่งแล้ว หกโมงครึ่งแล้วยาย
หกโมงคงเลยเชิญแขกเข้าแล้ว
เออ เนี่ยในบ้าน
อ่ะดีดีดีเดีย อย่างวะ
ฝากบอกแล้วลุงพลจากเกาหลี
ห้ามจุนะ จุพี่จุไปได้นะ
นะครับตู้เย็นบ้านลุงพลครับเอาไว้ต้อนรับแขก นะครับยังเสียบไฟอยู่ น้ำดื่มฟรีบริการด้วยตนเองค่ะฟรีครับ
คนพะเยาสู้ๆอ๋อคนพะเยาสู้ๆ ทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็ได้
นะครับ เอามาให้ดูบรรยากาศบ้านลุงพลเนาะ
มีไฟมีไฟผมเป็นคนมีไฟครับ ไฟแรงไฟแรง
เดี๋ยวโอ เคเดี๋ยวผม
ไฟแรงโอ้ด้านหน้าบ้านลุงพลมีกล้องวงจรปิดด้วยนะนี่
ดูให้แป๊บหนึ่ง
กล้องวงจรปิด สวัสดีคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไงก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องคุณที่โจทราเวลนะครับยูทูบนะเอาโทรศัพท์ขึ้นมากดติดตามผมก่อน อ่าใครมีโทรศัพท์หยิบขึ้นมาเลยครับหยิบขึ้นมาเลยนี่น่าจะได้สมาชิกหลายคนตรงนี้ ชาวพะเยานะฮะ เข้าไปใน YouTube เลยอ่ะเข้าไปใน YouTube
เดี๋ยว แป๊บนึงผมเข้าให้แป๊บนึง
นี่ครับ มาหาสมาชิกตรงนี้ดีกว่า subscribe ผมนี่นะอ่ะ search เดี๋ยวไป search ให้นะปั๊บ นะ ภาษาอังกฤษ เน็ตหมด S ที่นี่มีเน็ตนะ U S U N I T นี่ขึ้นเลยฮะ พิมพ์ยังไม่หมดมันก็ขึ้นแล้วของผมนะสุนิตโจทราเวลนะฮะ นี่นี่แบบนี้แบบนี้นะแล้วก็กดติดตามปั๊บ เย้ได้แล้วหนึ่งคนนะครับ ได้แล้วหนึ่งคนนะโอ้ได้สมาชิกเพิ่มหนึ่งคนประเทศไทยครับ มีเน็ตไม่มีแชร์ไวไฟให้ให้เพื่อนหน่อย
อ่ะมือถือใครครับ
อ๋อ อันนี้ช่องไหน
มือถือใครครับยาย
เสร็จแล้วยัง
ได้แล้วเข้าเข้าได้แล้ว
โอ้นี่ช่องผมเองกำลังดูไลฟ์สดอยู่พอดี
อ่า
เนี่ยได้แล้วนี่กำลังไลฟ์สดอยู่
เลย กดติดตามยังครับ ยังกดติดตามในยูทูบในยูทูบ
เดี๋ยวเพิ่งกด
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เวลาดูก็นี่ไงบรรยากาศตอนนี้เลย
หาสมาชิกตรงนี้นะครับ
นะครับ
เข้า YouTube เวลานั้นผมจะได้ดูไลฟ์สดไงได้ดูตัวเองในใน
จะ
ยายก็สามารถไปย้อนดูได้แต่เวลาผม
YouTube มันบได้ออกออกเข้าดูช่อง
เวลาผมไลฟ์ไลฟ์เสร็จปุ๊บมันก็จะ มันก็จะบันทึกไปในนี้
อ่า
แล้วก็ไปกดดูย้อนหลังได้
S ตัว S ใหญ่ S
จะ
ครับ
S U N I T
โอเคเนาะ
หกกดตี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 ตังเลยตัวใดนะ
ครับนี่นี่ครับ
ตัว S ไง
อ๋อตัวนี้
นี่ครับเข้านี้
S ไหนตัว S
ตัวนี้
เข้าเข้าตัวนี้
ตากับบดีตา
นี่ไลฟ์
อันนี้
บอยาก
ก่อนเนาะ
ตัวไล่
แล้วก็เนี่ยคุณยายเข้ามานี้เนี่ยสี
อ่า
S
อ่า
ส้มๆเนี่ย
อ่า
U
เนี่ยคุณยายเข้าไปมาสีส้มนี้ปุ๊บคุณยายเห็นปุ๊บขึ้นแดงๆนี้มันเตือน
สีแดงเทียน
เตือนมามันจะกระดิ่งเตือนครับ
อ่า
นี่นี่เจอแล้วขึ้นง่ายจังผมช่องผมขึ้นง่ายนะเวลา
กระดิ่งเตือนมาแล้วก็นั่นเลย
search นะ
ครับ
ติดตาม ได้สองคนแล้วเว้
ก็นั่นเลย ครับแล้วก็เข้าไปเลย
ยอันนี้แบตหมดว่าจะติดตามก็แบตหมดโอ้น่าสงสาร
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปกดบนรถบนรถก็ได้
โอเคเนาะ
จะ
อ่าเข้า YouTube ไม่ไม่ไม่ Google ไม่ต้อง Google เข้า YouTube ไปที่ติดตาม นี่ไม่ใช่ช่องผมมั้งเนี่ย เน็ตมีไหม
ครับขอบคุณนะครับ
มันขึ้นตัวเฮด
แชร์แมนซีนะครับขอบคุณมากครับ พะเยาบ้านอำเภอไหนแอด
ดอกคำใต้
ดอกคำใต้เลยครับครับโอ้มาไกล
เจ้า
ทางเหนือเลย
นี่ขึ้นง่ายเห็นไหมเห็นไหม
ใจถึงเนาะ
ได้สามคน
ครับ
อยู่
แล้ว
ครับ
ที่ใจใกล้ไม่ไกลกันอยู่ที่ใจ
ใกล้ไกลอยู่ที่ใจเนี่ย เอฟซีของแท้
ใจถึงสักอย่าง เขา
ครับ
จะกั้นขวางหน้า
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ช่องผมเด้อ
ภูเขาก็ไม่อยาก ภูเขาก็ไม่อาจกั้นใจที่ส่งถึงกันได้เนาะ
ภูกะเหนือภูเขาจะขวางหน้าแต่ต้นไม้จะร้อน
อ่ะ อ่ะอ่ะ
จะไปหาเธอจนได้
แอล แอลเป็นภาษาเหนือหน่อย
เจ้า
อ่ะแอลภาษาเหนือ
เน็ตเน็ตเน็ตของเครือ
ว่า
แอลภาษาเหนือฝากไปทางบ้านคนเหนือภาษาเหนือนะ
ข่ายไหนเนี่ยทำไมหมุนติ้วติ้วอย่างนี้
แอลมาแอลบ้านลุงพลเจ้า
แอลภาษาเหนือ
อ๋อนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวมันขึ้นแล้วก็กดติดตามเลย
บ้านลุงพลเจ้า
อ่า
จากพะเยาเจ้าอำเภอ
นี่ นะครับ
อ่า
ดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
ดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะ
อ่า
ก็สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดยังไม่ได้กด
แล้วก็
ติดตามนะครับกดกดติดตามขอบคุณหกแสน subscribe ที่เข้ามา
พูดเป็นฝาก ฝากไปในภาษาเหนือหน่อย
ว่า
ติดตามนะครับตอนนี้
ฝากยังไงก็ได้ฝากความคิดถึงมาทางเหนือ
เดี๋ยว
คิดถึงบ้านเด้อ
อ่า
ไปให้
พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะ
คิดว่าน่าจะ แค่นี้ก่อน
ครับ
ฝากความคิดถึงไปให้บ้าน
อาจจะมืดนิดนึงเนาะ ครับขอบคุณนะครับ
มีเจ้าเน็ต
ก็ช่วงนี้ก็ยังมืดอยู่เพราะว่า จริงๆแล้วนะก็จะถ้าติดติดหลอดไฟตรงนี้ก็จะสว่างนะครับพอดี แกพอดี
เดี๋ยวว่าลูกประมา
แกติดกันศาสตร์ ติดกันศาสตร์ติดกันศาสตร์แล้วก็ไม่แสงไฟมันส่องลงมาไม่ถึง อ่า
ฝากความคิดถึงทางบ้านเลยนะเจ้า
ครับ
วันแล้วเจ้า
ไปตามบ้านโอ้ยตอนนี้อยู่บ้านลุงพล
ต้องเป็น ต้องเป็นห่วงเด้อ
เอาเดี๋ยวต้องเปิดส
ให้กำลังใจลุงพล
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเปิดไฟฉายให้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
ออกทางบ้านเดี๋ยวนี้อยู่บ้านลุงพลรอลุงพล พลยังบักกับที่บ้าน
ตามบ้านมาต้องห่วงกะมาหมูนี่มาม้วนมาสนุกสนุก
นี่
นี่ต้นไหน
เอา
มาแอลมวนมวนเด้อ
เอา
มาถึงอยู่บ้านลุงพลแล้ว
ใส่ให้แล้วเอา
อยู่หน้าบ้านลุงพล
เอาเอาเอา เอาพูดเลย
มาถึงบ้านลุงพลแล้วเจ้า
ให้กำลังใจลุงพล
มาให้กำลังใจลุงพลนะเจ้าเนาะ
อ่า
ต้องเป็นห่วงเด้
บ้าน
อ
ต้องเป็นห่วงอยู่ทางบ้านต้องห่วงมาแอลมาลุงพล
ครับ ครับ
ถึงละ
แล้วพวกก็จะกลับกันแล้ว
ทางปลอดภัย ไปฟัง
รอรออีกหน่อยครับรออีกหน่อยใกล้แล้ว ลุงพลน่าจะมาใกล้แล้วล่ะ
ฝากความคิดถึงทางบ้านเจ้าฝากคุณตา
ครับ
มาถึงค่ำไปหน่อย ตอนนี้ยายเรียนอยู่บ้าน
อ่า
มาถึงมืด
ลุงพลแล้วเจ้า มาถึงมืดๆเลย
อ่า
ไม่เห็น
มืดไป
ครับ
ไม่เห็นดอยเลยไม่
หน่อย
แชร์ไปในไลน์กลุ่มก็ได้นะพี่แชร์ไปที่ไลน์กลุ่มเลย
ไม่เห็นดอยภูผาแอบเลย
แชร์แชร์ไปที่ไลน์กลุ่มเลยถ้าถ้ามีไลน์กลุ่มเนี่ยแชร์ไปเลย เขาจะได้เห็นไง
เจ้า
แชร์กดแชร์ไปไลน์กลุ่มอ่ะเขาจะเห็นเลย
ว่าลุงพลแล้วเจ้า
ครับ กดไปแชร์ไลน์กลุ่มเลยแชร์เป็นไหมแชร์ไปไลน์กลุ่มน่ะ
เห็นดอยภูผาแอบไปเดินไปก็ไม่เห็นละมืดทึกเลย
ยังบอก
เชบอกเป็นเดี๋ยวจะบอกให้
มองไปตรงไหนไหนก็ไม่เห็นเลย
ใช้ไฟเองเลย
เออให้ไฟฉายตัวเอง
อ่า
บานดอยเลย
นี่นี่นี่
โอ้ใช่
เจ้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ลุงพลติดไฟหลอดใหญ่ๆ
มันมืดไปหมดแล้วไอ้เนาะ
ครับ
อยู่
เดี๋ยวให้ลุงพลติดไฟหลอดใหญ่เนาะ
มันมืดไปหมดแล้วเนาะ
หวยจะมาติดให้ลุงพลเยอะๆสองรอบ
อืม
จ้า
สงสาร FC เนาะ
เขาเขาเขาเอามาให้หลอดไฟก็ยังไม่มีเวลาไปนั่นเลยเนี่ย จะให้เขามาติดอยู่เนี่ย
ปกติต้องติดแล้วเจ้านี่ก็สอง
น่าจะติดเนาะ
จ้า
สาม
เนาะ
จ้าจ้า
รอบนั่นแหละใช่ เพราะ FC เยอะ
จ้า
อืม
เนี่ยหนูอยู่หนูมาเดินดูหนูก็ยังโอ๊ย มันมืดมันน่ากลัว
มืด
มืดตื้อตื้อเลย
ป๊อ
นั่นน่ะข้างนี่ต้องสว่าง
อีหลีแท้
หมุนแท้ๆ
ความจริง ความจริงการไฟฟ้าน่าจะมาได้แล้วเนาะ <laughs> เออฝากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยนะครับ ดูแลลุงพลด้วยนะครับ
มา
อืม
คนซูเปอร์มา
ติดไฟตรงนี้หน้าบ้านแล้วก็เนี่ยตรงนี้
มาเข้าเร็ว เข้า เข้ากัน
อืม
มันก็จะสว่าง
หน่อยเถอะ
<laughs>
ลุงพลอย่ามามาได้เจ้า
เดี๋ยวมาแล้วครับ กำลังออกจากสออกสว่างมา
จะรอลุงพลกันนะเจ้าเนาะ
ตั้งใจจักพะเยามานะ
อ่า
ใจนี่นะเนาะ
เจ้า
<laughs>
ร้อนจนสว่างละเดี๋ยวร้อนนี่ละนั่ง
ครับ
รอลุงพลป้าแตน
ลุงนี่ละ
โอเคครับ
จะมาถึงนี่แล้วเนาะเจ้าเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ตอนนี้ประมาณเดี๋ยวผมดูเวลาก่อน เหลืออีก เหลืออีกสิบห้านาทีทุ่มหนึ่ง ครับเหลืออีกสิบ
ว่าลุงพลจะมา
เหลืออีกสิบห้านาทีคือทุ่มหนึ่ง สิบห้านาทีหนึ่งทุ่ม
นัดไทย
เดี๋ยว
ไทย
เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ อืม
ไม่เจอบักครับ
ไม่เจอไม่กลับ
เจอไม่กลับ
FC บอกไม่มาไม่ไม่เจอลุงพลวันนี้ไม่กลับคืนนี้เลยจะนอนเฝ้าลุงพลเลย
รอบ้านลุงพลเนี่ย
FC บอก
ยุงนักขนาดเลยเลยนะ
โอ้ อย่างนี้ต้องยอมรับ ใจของ FC เลยเนาะ FC มาจากภาคเหนือเนี่ย พี่น้อง ชาวเหนือนี่ ฮักแต้ฮักลำฮักแต้แต้เนาะ
แต่เลยเจ้า
ฮักแต้ล่ะ ฮักแต้แต้
บอกที่จุนะเจ้า
บอกกี้จุเพิ่นว่า <laughs>
ปัจจุ
เอาแล้วช่วงช่วงหน้า แล้วช่วงช่วงหน้าเทศกาลทางเหนือ ช่วงช่วงไหนที่ว่ามีการท่องเที่ยวที่ว่าน่าเที่ยว แนะนำได้นะครับ
ก่อนไหนมีทางเหนือนะคะ
มาจะได้ก็เจ้า สงกรานต์
มีสงกรานต์เนาะ
อ่า ไม่ไวๆเนี่ยช่วงไวๆเนี่ย
อ๋อข้าวสลากเจ้าข้าวสลาก
สลากกระพัด
วันที่ เนี่ย
ตานก๋วยสลากค่ะ
ไอ้ สามสิบเนี่ยนะ
อ๋อ ครับโปรโมทได้นะครับโปรโมทได้
โอ้เศร้าเจ็ดถึงสามสิบอย่างเศร้า
โปรโมทจังหวัดตัวเองได้
เศร้าเอ็ดเศร้าสองเนี่ยเจ้าเริ่มละ
<laughs>
วัดศรีดอนเมืองวันที่ยี่สิบเอ็ด
ให้คนอีสานได้ไปเที่ยวทางเหนือบ้างเด้อเนาะ
เจ้า ปลาไปเต้นเขยาเขยา
เออ ครับ
เจ้ากินข้าวสลากนะเจ้าเนอะ
เจ้าสลากนะเดี๋ยวเต้นสลังสลังอ่ะ
พะเยาอ่ะ
เดี๋ยวพะเยามีที่เที่ยวไหน
ม
น่าเที่ยวีบ้างเนาะ
พระเจ้าตนหลวง
อ๋อมาเหมือนไม้เฮาอีแหละ
โอ้ครับครับ
แล้วก็กวานพะเยา แล้วก็อะไรนะ
มันเป็นอะไรมาไหนก็มาเนี่ย
ดอยบุษราคำ
อืม ครับ
ที่ท่องเที่ยวเยอะพะเยาอ่ะ ลองไงลอง
โอเคครับเอ่อถ้ายังไงก็
ไหนๆกับมานี่เนาะ
มีความคืบหน้ายังไงลุงพลกลับมาเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์ให้ FC ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบกอ่า ช่วย อ่า ปิดปิดคลิปให้ปิดปิดไลฟ์ให้ผมหน่อย บอกว่าอย่าลืมกดติดตามธนวัฒน์ Channel นะคะ อ่าเร็วๆ
อะไรอะไรอะไร
<laughs> เอ่อ อ่าใครคนพูดเก่งๆเอา
เอาป้าป๋า
<laughs> คนไหนคนไหนพูดเก่ง
ใจ
ป้าป๋าป้าป๋า
ๆ พูดว่า
ว่า
อย่าลืมกดติดตามธนวัฒน์ Channel นะคะ
อย่าลืมกด
ติดตาม
ติดตามอย่างธน
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์
วัฒน์
Channel นะคะ
Channel นะคะ
พูดเป็นภาษาเหนือด้วยครับ
อ๋อ
เจ้า
เอาเอาพูดพูดเป็นภาษาเหนือ
อ้าวไหมอย่าลืม
ช่องบอก
เหนือเหนือ
ติดตาม
อย่าลืมกดติดตามธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับ
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมติดกดติด
อย่าลืมติดตาม
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์ Channel
ครับครับ
เจ้า
โอเคครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
นึกว่าจะได้ออกทีวีนะนี่
<laughs>
<laughs>